피캅.
เส้นเล็ก
Hi.
ช่วยด้วยครับ 같이 지금 떠낸 กินข้าว
Yes.
อ๋อ กินด้วยครับ โอเคไหม
Where are you going?
응?
ไปไหนมา
You buy demo?
Yes, you ไปไหนมา
ใช่ไหม Same demo.
ฮะ No,
뭔가
อันนี้อะไรคะ
오케이 오케이.
I'm not see you.
เล็กทะเล
어, 나 여기서 저기 그거나 먹어야겠다 나 이거. 아우. อร่อย ใช่ไหม
อันนี้ถ่ายรูปให้เราไหม
나도 อันนี้ หนึ่ง กินด้วยครับ
หนึ่ง
음.
เล็กทะเล
ใช่ครับ
เส้นเล็กทะเลอีกหนึ่งค่ะ
음.
กูน่าจะกินหมูว่ะไอ้เหี้ยไม่น่าเลยอร่อยปะ
아예 몰라. 나 여기서 그냥 밥, 밥이나 한번 먹을래요. 아우 뭐 밥을 먹고 움직여야지. 이러다 내가 죽겠어.
อันนี้ you you live right?
어, 아프리카 아프리카 티비 어, 아이츠 만첸 만첸 ครับ.
แอฟริกา อืม
너 누군 내 누군지 아니?
ฮะ
그 그게 음
English.
English. 예.
ถ้า Japanese I
You
I can speak Japanese นะ
Japanese? You from Thailand ใช่ไหม
ใช่แล้ว I'm Thai.
어, Thai. 음.
หนูก็ไปตอบเขาทำไมเยส
<laughs>
เขา
ก็ไทยไงก็คนไทยถูก
ถาม เออหนูก็เยสเดี๋ยวเหมือนถ้าคุณ
คุณ
คุณทานยังไงน้องเปา
คุณรู้จักผมไหมครับ
No,
No?
I don't know you.
어. 그, 내 누군지 아니가 คุณรู้จัก 참 마이예요. 어, คุณรู้จัก
นี่ก็หล่อใช่ไหมคะ
ผมไหมครับ
คุยเอาเอาหมูไหมเอาหมูไหมพี่พี่เอ็มหมูไหม
เอานิดนึงเฮ้ยแค่วายวายเย้
คุยเอาไหม
อืม
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่ถามให้คุยดีกว่าพี่คุย
อายุเท่าไหร่ ยี่สิบ
คุยห้ามตอบนะ
สามใช่ไหมครับ ยี่สิบสอง
Yes, yes. ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม 음.
ยี่สิบสามเอาวะสามหกนี่ยี่สิบสามเอามึง
내가
เฮียยี่สิบสี่
อ๋อ
อย่าอย่าอย่าโกหกตัวเอง
내가 나이를 제대로 맞췄네요.
ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าหรอ
เคย
อ๋อ twenty-four.
이십사?
Yes.
어.
พี่ดอกพอบอกยี่สิบสามนี่ก็ดูเด็กไปเลยอะ
พี่เอาพี่ปุ๋ยเอาไข่ไหมพี่เอาไข่ไหม
มีแล้ว หืม
กินเยอะมาก
ที่กลัวมันเป็น
You, มีแฟน มีแฟนเนี่ย you have a boyfriend?
Yes.
กลัวอะไรนะหนูกลัวไอ้เพนหนูอดทนไม่ได้
Sure.
เดี๋ยวว่าแต่
โกหก
เลย พี่การ
จริงเหรอ
Real.
คนไทย
เปลี่ยนงานบ่อยจะตาย
Yes. ทำไมอ่ะ
어.
พอในยะ
Thank you ขอบคุณนะคะ 여러분들 국, 국수. 제 국수 한번 먹어보도록 하겠습니다.
มันเป็นเพื่อนหนูพี่
국수.
สไปซี่นะมึงบอกเขาแหละ ไม่ต้องปรุงนะ
Spicy นะอยู่
Spicy?
เยอะ
예.
ใส่แค่น้ำตาล
You have to taste before. Taste ก่อน
아,
taste อันนี้มัน
음, 땅콩,
bean นะ
아, bean. 어, 땅콩 좀 집어넣고, 그 다음에, 고추, 고추물.
อันนี้ซาวนะ
어, 고추물 좀 집어넣고.
ซาวอะไรดีนะ
팻? ใช่ไหม
ใช่
ซาวซาว
아, 아, 싸워, 어, 어.
เอาออนน้ำส้ม
남송.
ใช่ไอ้น้ำตาล
อันนี้ sweet อันนี้
음,
spicy
you, you up to your choice.
I think
มึงอย่าใส่เยอะนะ
어, I think.
อันนี้อันนี้
เพราะมันมันเปรี้ยวแล้ว
아, 설탕도 좀
เปรี้ยวมากเลยนะ
เมื่อกี้นี้อยู่ใส่อันนี้ไปแล้วใช่ไหม
집어넣고,
ใช่มันใส่แต่มันเปรี้ยว
음, จริงเหรอ가 진짜. 음,
What you say?
you very ใจดี
หาใจดี
ใช่ครับ ใจดี 네, 여자한테 얘기했어요. 너 너무 착하다고. 음. 한번 먹어보도록 하겠습니다. 네, 태국 국수 한번. 만천이 한번 먹어보도록 하겠습니다.
What channel อ่ะ
어? 채널.
What channel?
아프리카.
แอฟริกา
예.
What?
만천스럽게. 음. แป๊บ แป๊บนะครับ 음.
เป็นยังไง
음. 어, good.
Good.
การไม่ทำงาน
음. 조금 매운데,
ที่ทำคนหอ
อารมณ์ร้อน
어, ใจดี가 그 착하다.
โบทำไมอ่ะ
เมื่อกี้อารมณ์ร้อนมากเลยนะ หรือเขาจะทำร้ายเราหรือว่าทำร้ายเขาของมันทำร้ายเรานะพี่
โบ
เราต้องควบคุมเขาให้ได้เว้ยเอาจริง
หนูเจอมาแล้ว เราเจอหนูเจอมาแล้ว
ถ้าโบอ่ะมาทันที่การอ่ะอีโบออกมาเป็นสามวันแรกบอกเลย พี่บอกเลยถ้าเองมาเจอเขาตั้งแต่นู่น
음, 아, 맛있네.
ๆพี่การเป็นคนดีนะ
ด่าหนูได้ต้องมีเหตุผลนะพี่
มึงเข้าใจไหมดีของเขาอ่ะดีแบบไหน
ดีมากจริงๆ ดูแลดีมากๆตอนแรก
รู้แล้วว่าดีดีมากๆกูเห็นที่น้องพิมพ์
มึงตั้งแต่ออดี้แล้วดีมากๆจริงๆดี
아, 마이매자님, 어, 감사합니다.
ดีแบบแบบทุกคนรอบข้าง
마이폰 뭐가, you very beautiful. 그래갖고,
Thank you.
สวยมาก
<laughs> สวยหรือสวย
ๆ 음.
หนูรู้สึกว่าไอ้คุณมันตัดสินใจเร็วเกิน เร็วมาก
มันเป็นเพราะว่าแต่คนนั้นมาด้วยแล้วก็แบบเจอคนที่ดีอ่ะ
ถ้าพี่การไม่ไปมันก็ไม่ไปมันบอก
พี่การ เห็นน้องพิมจะไปก็เลยจะไป
แต่พี่การอ่ะเข้าใจนะว่าเขาอาจจะไม่ทำร้ายไอ้พิมพ์จริง
เพราะว่าไอพีมันรู้ไงหลายๆสิ่ง
ๆแต่เขาทำร้ายเขาแต่เขาทำร้ายตัวเองอ่ะมัน มันก็ไม่แฟร์ป่ะวะ
คิดว่าตอนคบกับออดี้มันไม่ทำร้ายหรอ มันทำมันทำ
รู้สึกว่าไม่ไม่มันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์ไม่ใช่ว่า
아, 근데 맵긴 맵네, 이거. 아,
อะไรอย่างเงี้ย
팻, 팻.
เผ็ด
เราก็รู้สึกผิดนะ พี่ใช่ไหม
so spicy right
어, spicy, 예.
ห้ามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่มันเหมือนมาปรึกษาเราเฉย
ขนาดอันนี้หนูพูดถึงเฉยๆนะแฟนพี่ไผ่ยังพูดเลยว่าไอ้พิมพ์มันเร็วไปนะ
แต่
อืม
มันตัดสินใจเร็วไป เพราะว่ามันอยู่นี่มันไม่ทำก็ได้ไง
แหม
ใช่ไหม
หมายถึงว่าที่จะไปเหรอ
ใช่ เข้าร้านมาคุณไม่ทำก็ได้ใช่ไหมอยู่อยู่เซอร์เฟสเนี่ย คุณไม่ทำก็ได้คุณมาทำงานคุณจะนั่งเล่นโทรศัพท์ก็ไม่มีใครว่าถ้าเจ้านายไม่เข้าเจ้านายไม่
หลายๆอย่างน้องน้องโบ
ใช่อันนี้อันนี้แค่หนูอยู่ไม่กี่เดือนนะหนูยังรู้เลยว่าเออ มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็เพราะรู้แหละก็เลยไม่พูด แล้วนี่ก็มีเจ๊ปุ๋ยมีพี่มี่ให้คำปรึกษาแล้วคุณคนนี้เขาคุณจะมีใคร
อืม
음, 알겠습니다.
สงสารมันนะอันนี้ที่พูดไม่ไม่ใช่ว่าอะไรนะแค่
You Japanese like or
สงสาร มันเจออะไรแล้วมันรับไม่ได้
Chinese? เออ
คุณไม่ใช่คน ถ้าคุณรับไม่ได้ก็จะไม่อยู่ทันทีเลย
아,
มันบอกอยู่
Chinese style.
อ๋อ
You like, you chop Chinese?
No
No?
แบบ so so
So so?
อืม
You, you, you like Chinese? 아니, 이, 이쁜?
ญี่ปุ่น no
No?
I'm so so
그럼 you chop 까올리 스타일? 까올리?
แบบ when when I when I saw เออ
아, 나 중국 사람 아니야.
เกาหลีกะ
어, 나 중국 사람 아니고, 까올리. 한국 사 람, 콩 까올리 카.
เกาหลีเกา เกาหลี ภาษา
아, 나,
โค อ๋อ คน
내가, 내가 중,
when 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 I saw
내, 내가 중국 사람인 줄 알았네.
แง
음.
พังเลย
어, 내가 중국 사람인 줄 알았어, 여자가. 만첸이라고 하니까.
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
พูดได้
어.
น้อง
พูดได้พูดไทยก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาออกไอ้นี่
เฮียกูกูจะอ้วกแล้ว
เจ๊เอาอีกไหม
ทำไม
ไม่ถ้าเจ๊เอาอีกเขาจะสั่งเพิ่มไง
อืม
จะเอาผักอย่างเดียว
มึงกุ้งมึงกินยังไงวะ
กูแกะออกเลย
음. ชาควาย 그 파스타 까올리 타이마이카
ไม่ได้คำมิสมิดา just just
메다이러? 어, 감, 오. 아, 음.
just คำสมิดา
아.
เดี๋ยว
อ๋อมันไม่แหลกหัว กูเคี้ยวหัวเลย กูเคี้ยวหัวด้วย
อืม อืมพูดถอดออก
นี่แปลว่าเขาเจอพี่พี่ทุกวันใช่ไหม
ไม่ใช่เพิ่งจะเจอวันนี้วันนี้ก่อนที่เราเดินเข้าไปไง
ไม่ไม่ เพิ่งมาเจอ
เขาเจอพี่พี่ทุกวันอะ อืมไม่ใคร
อุ้ยพอแล้วโบ ไข่ไม่สุก
아, 팍치니, 팍치는 태국어 잘하죠.
น้ำเปล่าไหม
What you say?
아,
บอกว่าเออรวย
유첩, 까울리송,
หืม เกาหลีซองเพลงเพลงเกาหลีเหรอ
ไม่ เกาหลี song I
เพลงเกาหลีเหรอ ชอบเป็นบางไอเนี่ย
the like เกาหลี song
뮤직, 뮤직.
ชอบเป็นบางเพลง
No
코리아, 코리아, 코리아 music. You know 빅뱅?
you I know but I know แบบ
บิ๊กแบง ชอบ
but I feel same so so
ไอ้เพลงอ่ะ
음.
อ๋อ she like Big Bang
아, bang bang bang.
เย
Bang Bang Bang
้
여기, 여기, 뭐야,
แบงแบง
라라라라라라. 음.
แค่ยัง
태양?
yes
너의 눈, 코, 입, 내 만지던 기손길.
ใช่
โอ้ย ร้องด้วยร้องเป็นด้วย
미안해, 미안해, 하지마.
ร้องเป็นด้วยอ่ะ
내가 초라해지잖아.
มึงมึงมึงไอเนี้ยไอเนี้ย
เออ
อะไรวะไอที่มันไปที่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 ประเทศเราอะ ไฮโยไฮโย you know ไฮโยยอนไฮโยยอน
อ๋อ
하요연?
เซเว่นอันนี้เหรอ
yes เซเว่นเลยนะ
เซเว่นอะไรวะ
เดี๋ยว เรียบ
เซเว่นอะไรวะพี่เขาเรียกอะไรวะ
เรียบ เรียบเรียบเรียงชื่อเขาให้ถูกก่อนเดี๋ยว
ไม่เออเออเดี๋ยวชื่อวงนี่แหละเซเว่นอะไร
วงอ่ะวงอ่ะ
มีอยู่นะ
เอเวอร์ป่าวะแปลว่าเคย
เซเว่นแปลว่าเคยใช่
อืม
she she ever my
เกิดเกิด generation ไม่ใช่เกิดไม่ใช่เกิด generation
อื มวงญี่ปุ่นนะที่แต่ผู้ชายอ่ะใช่ไหม
oh girl generation you know
อันนี้ไอ้นั่นไอ้นั่น
찬?
ไฮโยฮยอน
เอาคนละวงกันกับหนูละ
คนละวงคนละวง
she she อะไรวะ she เคยมาที่มาที่ที่ทำงานไออะ
ใครอะพี่
เออว่ะ
ไฮโย
บอกหนู
เคยมา
ฮยอน
หน่อยสิ
ที่ไอ้สเปนอะ
아, 이거 맛있어요. 되게.
ใครอะ
이거, 은근히 이거 맛 없어 보이는데, 먹어보니까 되게 맛있네.
คุณ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผมทองทองอ่ะ
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงปะ
อืม
แทยอน
อ๋อที่มาครั้งนั้นนี่ว่ะ
ที่ที่มีเกาหลีที่มีแบบติ่งเกาหลีมา
เออเออเออใช่ไหม
후.
ไฮโยฮยอน
하요, 하연?
อืม Girl Generation
유풍님, 하몽한,
ฮอตที่สุดในวงเหรอ
끼몽캅.
ฮะ
บ่ายสามทำงานกี่โมงพรุ่งนี้ทำงานกี่โมง
ทำงานกี่โมง
찰카.
ทรี พี เอ็ม
อื
응?
บอกว่าได้หมดเลย
발삼몽? 차이마이카?
ใช่บ่ายสามโมง
บ่ายสามโมง
발삼몽. 오.
เขามาอยู่เขามาอยู่ประเทศไทยได้กี่ปีแล้ว
How many year you stay here?
아, 능비.
หนึ่งปี
찰칵.
โอ้วันนี้
มันเขาเก่งกว่าเรานะพี่ เนาะ ต่างชาติเขาเก่งกว่าเรานะ
Why you come here? What
응?
What you doing?
Traveling, walking, 사몽아. 음.
อย่างเดียวเหรอ
음, 찰칵.
เป็นรายการนะ ที่เขาถ่ายเนี่ย
เออเขาเหมือนบอกว่าเป็น channel ที่อเมริกาใช่ไหม
อ่า
응?
เซนเนล เขาเองเหรอ
Channel in America, right?
ของเขาเองเหรอหรือว่า
Or
채널.
is is your right channel?
Yes. 아이, 메루.
อะไรนะ
ใครไม่รู้
ไม่รู้อะไรคืออะไร What?
이거 근데 뭐야? 사무한 데모? 차이마이카?
No
เดโมโน
อะไร ไม่ใช่ no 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 no
어디 일하신, 어디, 어디 일하, 일하시는 분인데?
อืม
Everyone make เอ่อ everyone work at Surface ทองหล่อ Eleven
아,
Is restaurant,
어쩐지. 아, 아, 아.
French restaurant.
카페.
แกกินขนมหน่อย
ฮะกินแต่ผัก
อ๋อมึงหิวใช่ไหม
สั่งอยู่
แกกินด้วย
เออเออจะกินแต่ผักกันอยู่
เราไม่กินใช่ไหม สั่งเลย ค่ะ
She she's so hungry. She order two.
พี่เอาอะไรก็รอ เอาไม่เอาเหรอ
แม่กินด้วยกันกับโบไง ก็โบสั่ง
โอ้เอาข้าวเหลาผักเฉยๆค่ะ เอาแต่ผัก
เกาเหลาหมู
เอาหมูใช่ไหมเอาข้าวเหลาหมู
릴리 누나. 진짜 재미없네, 이 사람, 이거. 뭐야, 이 사람, 이거. 무슨, 관종 중에 관종이 들어, <coughs> 어? 이거 무슨,
You have to tell me to what
재미도 없고, 이거.
พี่ปุ๋ยยิ้มใส่หน่อย
what he say,
บ๊าย
what
어, 약간,
บาย
what what them say.
정신 나간 사람이 들어왔네. 릴리 누나. <clears throat> 딱,
พี่ปุ๋ย
채팅 내가 딱 기회 세 번 줄게.
ชวนพี่ไปเที่ยว ตะวันแดงด้วย
못 웃기면 블랙이야. 어? 릴리 누나.
วันนี้เหรอ
채팅 딱 세 번만 더 쳐봐.
วันนี้ พี่มีก็ไม่ไปไง
재밌으면,
ถ้าพี่มีไปก็ไป
재밌으면 내가 그냥 봐주고,
ไป เดี๋ยวไปหาพี่อีพี่เป้
มี
어.
นี่มันกี่โมงแล้ววะ
มึงจะตีหนึ่งแล้ว
สิบสองกว่า
<clears throat>
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
โอ้เพิ่งจะตีหนึ่งเองพี่ ปุ๋ย
써니 뛰는 차이마이카?
อืม
음. 쳐보라니까요? 나갔어, 그냥? 어.
บอเดมเซ
어?
บอเดม
아니,
ฮะ
아니, 아니야. 음.
นี่คือไลฟ์สดเหรอ
อืมใช่เหรอก็หน้าเหมือนเดิมกูแต่เอาจริงๆแล้วก็คือทำจมูก
ทำจมูกปากปะปากไม่ทำ
อืมทำเกาหลีอะเบียร์ทำกูรู้เพราะพี่ทับบอก
어우.
อ่ะพี่เจ๊พี่
어, 나 이제 딴 데 이동해야겠다. 음. 여기도 꿀잼하고,
เส้นเล็กเขาอร่อยนะมึง
ใช่เพราะเขาทำอร่อยจริงนะ
그,
เส้นเล็กเส้นเล็กที่พี่เก่งพี่ตุ๋ยอะมันนิ่มๆเนี่ย
아, 아니, 털라이카?
พี่คะเช็คบิลคนเดียวค่ะ
음.
เส้นเล็กต้มยำหนึ่งหนึ่งหกสิบค่ะ sixty ทะเลทะเลแปดสิบ
혹시,
Eighty eighty
ขอบคุณค่ะ
가, 음. 야, 정말 이거, <clears throat> thank you, ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
음, 바이바이. 음, thank you. 야, 밥 하나 먹으려고 했더니 그냥, 어, 아이고, 아이고, 아이고.